ประวัติพระอุรุเวลกัสสปะเถระ เอตทัคคะในทางผู้มีบริวารมาก พระอุรุเวลกัสสปะท่านมีชื่อตามโคตรว่ากัสสปะ ต่อมาบวชเป็นฤาษีตั้งอาสมอยู่ที่ตำบลอุรุเวลา จึงได้นามว่าอุรุเวลกัสสปะ บิดาและมารดาเป็นคนวรรณพราหมณ์ เกิดที่กรุงพาราณสี ก่อนหน้าที่พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลายทรงอุบัติ การศึกษาเรียนจบไตรเพท อุรุเวลกัสสปะมีน้องชายสองคน ชื่อตามโคตรว่ากัสสปะเหมือนกันทั้งสองคน แต่ต่อมาเมื่อออกบวชเป็นฤาษี คนกลางได้ตั้งอาสมอยู่ที่ทางโค้งแม่น้ำคงคา จึงได้นามว่านทีกัสสปะ ส่วนคนเล็กได้ตั้งอาสมอยู่ที่ตำบลคยาศรีสะ จึงได้นามว่าคยากัสสปะ อุรุเวลกัสสปะมีบริวาร500คน นทีกัสสปะมีบริวาร300คน คยากัสสปะมีบริวาร200คน ต่างสอนไตรเพทแก่บริวารของตน ต่อมาคนทั้งสามนั้นตรวจดูสาระประโยชน์ในคัมภีร์ทั้งหมดของตน ได้เห็นแต่เพียงประโยชน์ในทางปัจจุบันเท่านั้น เกิดความยินดีในการบวชจึงชักชวนกันออกบวชเป็นฤาษี บำเพ็ญพจน์ด้วยการบูชาไฟตั้งอาสมอยู่ที่ตำบลต่างๆดังกล่าวแล้ว มูลเหตุแห่งการบวชในพระพุทธศาสนา เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงส่งพระอรหันต์60 รูปไปประกาศพระศาสนายังแคว้นต่างๆแล้ว พระองค์ได้เสด็จดำเนินไปลำพังพระองค์เดียว มุ่งสู่แคว้นมคธ ทรงทราบดีว่าท่านอุรุเวลกัสสปะเป็นผู้มีอายุมาก เป็นที่เคารพนับถือของชาวมคธ จึงทรงมุ่งหมายไปที่ท่าน เพราะถ้าสามารถโปรดท่านได้แล้ว จะได้ชาวมคธอีกเป็นจำนวนมาก ในระหว่างทางได้ทรงเทศนา โปรดภัททวัคคีกุมาร30 คน ทรงประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาให้แล้ว ทรงไปประกาศพระศาสนา จึงเสด็จไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ตรัสขอที่พักกับอุรุเวลกัสสปะ อุรุเวลกัสสปะไม่เต็มใจต้อนรับ จึงบอกให้ไปพักในโรงไฟ ซึ่งมีนาคราชดุร้าย มีฤทธิ์มีพิษร้ายแรง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จเข้าไปยังโรงไฟ ทรงปูลาด สันทัดหญ้า ประทับนั่งคูบัลลังก์ตั้งพระวรกายตรง ดำรงพระสติไว้เฉพาะหน้าอย่างมั่นคง นาคราชไม่ได้ทำอันตรายใดๆ จนถึงรุ่งเช้าวันใหม่ อุรุเวลกัสสปะ ก็ยังคิดว่าถึงอย่างไรพระมหาสมณะนี้ก็คงไม่ได้เป็นพระอรหันต์เหมือนเราแน่ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสกับเขาว่ากัสสปะเธอยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์หรอกและแม้แต่ข้อปฏิบัติที่จะทำให้เป็นอรหันต์ของเธอก็ยังไม่มีเลย อุรุเวลกัสสปะได้ซบศีรษะลงที่พระบาทแล้วได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์พึงได้การบรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด พระศาสดาตรัสว่า กัสสปะเธอเป็นนายกเป็นผู้เลิศเป็นประมุขเป็นประธานของชลิน500 คน เธอจงบอก ลาชลินเหล่านั้นเสียก่อน อุรุเวลกัสสปะจึงเข้าไปหาชลินเหล่านั้นแล้วกล่าวว่า ชาวเราเอ๋ยเราต้องการจะประพฤติพรหมจรรย์ในพระมหาสมณะ ขอพวกท่านจงทำตามที่เข้าใจเถิด พวกชลินกล่าวว่า แม้พวกเราทั้งหมดก็จะประพฤติพรหมจรรย์ในพระมหาสมณะนั้นด้วยเหมือนกันได้พากันลอยบริขารและเครื่องบูชาไฟลอยไปในแม่น้ำ แล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ากราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกข้าพระองค์พึงได้การบรรพชาและอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า วิธีอุปสมบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าพวกเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดทำอันเรากล่าวไว้ดีแล้วพวกเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิดพระวาจานั้นแลได้เป็นอุปสมบทของท่านผู้มีอายุเหล่านั้น การ บรรลุอรหัตผล เมื่ออุรุเวลกัสสปะพร้อมทั้งบริวารรอยบริขารและเครื่องบูชาไฟไปในแม่น้ำน้องชายทั้งสองทราบ จึงมาขอบวชในสำนักของพระศาสดาพร้อมกับบริวารทั้งหมดทรงประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาให้ แล้วทรงพาภิกษุ 1,003 รูปนั้นเสด็จไปยังคยาศีสะตำบลประทับนั่งบนแผ่นหิน ทรงให้สมณะทั้งหมดนั้นดำรงอยู่ในพระอรหันต์ด้วยอาทิตตปริยายเทศนาใจความย่อแห่งอาทิตตปริยายเทศนาว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของร้อนร้อนเพราะอะไร ร้อนเพราะไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะร้อนเพราะความเกิดเพราะความแก่เพราะความตายเพราะความเศร้าโศกเพราะความคร่ำครวญเพราะความทุกข์เพราะความโทมนัสเพราะความคับแค้นใจ งานประกาศพระศาสนา พระอุรุเวลกัสสปะเป็นกำลังสำคัญยิ่งในการประดิษฐานพระพุทธศาสนาในแคว้นมคธ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพาภิกษุ 1,003 รูปนั้น เสด็จไปถึงเมืองราชคฤห์ประทับที่สวนตาลหนุ่มชื่อลัทธิวัน พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าแผ่นดินแคว้นมคธทรงทราบข่าวจึงพร้อมด้วยข้าราชบริพารเสด็จพระราชดำเนินไปเฝ้าพระพุทธองค์ทอดพระเนตรเห็นข้าราชบริพารของพระเจ้าพิมพิสารมีกิริยาอาการไม่อ่อนน้อมจึงตรัสสั่งให้พระอุรุเวลกัสสปะประกาศให้คนเหล่านั้นทราบว่าลัทธิของท่านไม่มีแก่นสารท่านได้ทำตามพระพุทธดำรัส คนเหล่านั้นสิ้นสงสัย ตั้งใจฟังพระเทศนา อนุบุพพิกถาและอริยสัจสี่ เวลาจบเทศนาพระเจ้าพิมพิสาร พร้อมด้วยบริวาร11ส่วนได้ดวงตาเห็นธรรมคือบรรลุโสดาปัตติผลอีกหนึ่งส่วนดำรงอยู่ในสรณคม เอตทัคคะ พระอุรุเวลกัสสปะได้รับยกย่องจากพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้มีบริวารมากเพราะท่านสามารถอบรมสั่งสอนเขาด้วยคุณต่างๆได้และเพราะท่านได้ทำบุญเอาไว้ในพระพุทธเจ้าทั้งหลายในปางก่อน บุญญาธิการ ในสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระเสด็จอุบัติขึ้นในโลกพระอุรุเวลกัสสปะได้เกิดเป็นพราหมณ์ชาวเมือง หงสาวดี ได้ไปฟังธรรมของพระองค์และได้ เห็นพระองค์ทรงตั้งพระสาวกในตำแหน่งเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้มีบริวารมากเกิดความพอใจ อยากได้ฐานันดรนั้นบ้างจึงได้ทำบุญมีทานเป็นต้นกับพราหมณ์อีก 1,000 คนแล้วตั้งความปรารถนา พระศาสดาทรงทอดพระเนตรเห็นว่า ความปรารถนาของเขาจะสำเร็จ จึงได้พยากรณ์ว่าต่อไปนี้อีกแสนกัปจักได้เป็นธรรมทายาทของพระศาสดาทรงพระนามว่าโคดมและได้ฐานันดรนั้น ท่านได้บำเพ็ญบารมีตลอดมาถึงสมัยของพระศาสดาทรงพระนามว่าพุทธะทั้งสามพี่น้องได้เป็นราชอมาตย์ในพระนครพาราณสีได้บำเพ็ญกุศลกรรมบท10 ประการให้บริบูรณ์และอุปถากพระพุทธเจ้าด้วยความศรัทธาและความเคารพชาติสุดท้ายจึงได้เกิดเป็นบุตรของพราหมณ์ผู้มีความสุขสมบูรณ์ในพระนครพาราณสีและได้รับฐานันดรตามที่ปรารถนาไว้ ธรรมวาทะการบูชายัญล้วนแต่มุ่งหมายรูปเสียงกลิ่นรสและสตรีข้าพระพุทธเจ้ารู้ว่านั่นเป็นมลทินในขันธ์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นจึงไม่ยินดีในการเซ่นสรวงและการบูชายัญ ผลจากการที่ท่านได้ช่วยทำกิจพระศาสนาตามสมควรแก่กำลังความสามารถ ทำให้ได้รับการยกย่องจากพระศาสดาว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้มีบริวารมากการที่ท่านมีบริวารมากเพราะรู้จักเอาใจบริษัทสงเคราะห์ด้วยอามิสบ้างด้วยธรรมบ้างตามที่ต้องการ พระอุรุเวลกัสสปะได้เป็นกำลังสำคัญช่วยพระศาสดาประกาศพระศาสนาในแคว้นมคธสุดท้ายได้ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ